สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับพอดีไปซื้อเสื้อมาตัวหนึ่งทุกคนเลยอยากจะมารีวิวให้ดูนะครับ เป็นเสื้อออกแนวเป็นเหมือนเสื้อกีฬานะครับเป็นเสื้อกีฬาแล้วก็จริงๆแล้วก็ใส่อยู่บ้านใส่ไปเที่ยวอะไรแบบนี้ได้แหละนะครับแต่ว่าคือทรงนะครับทรงของเสื้อเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังหน่อยนึงนะคนที่แบบเข้าฟิตเนสอะไรแบบนี้นะครับคืออยากจะโชว์หน้าอกโชว์หัวไหล่โชว์แขนหน่อยนึงอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นทรงฟิตๆหน่อยคือผมเนี่ยนะครับตอนนี้สูงนะครับ170นะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ77นะครับผมก็ออกกำลังเล่นเวทอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีแขนเป็นหัวไหล่มีหน้าอกหน่อยหนึ่งก็เลยลองซื้อเสื้อแบบนี้มาใส่ดูนะครับทุกคนรอบอกผมนะตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 38-40 นะครับแล้วก็รอบแขนนะครับเวลางออยู่ที่ประมาณ 18-20 นิ้วนะครับรอบพุงนี่อายเขาไม่ต้องบอกนะครับรอบพุงนะครับเนี่ยผมใส่ที่เสื้อที่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับเป็น 2XL นะทุกคนเป็นไซส์ 2XL นะก็จะออกแนวเหมือนกับแบบฟิตเขาจะฟิตช่วงหน้าอกกับแขนหน่อยนึงนะครับแขนจะเล็กๆเพื่อให้มันรัดแขนนิดนึงอ่ะเวลาให้โชว์หัวไหล่กับโชว์หน้าอกอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยผ้าดีนะผ้ายืดดีผ้านุ่มดีแล้วก็ซักแห้งเร็วซับเหงื่อได้ดีนะครับผ้าบางดีด้วยแล้วก็คือเวลามันบางเนี่ยทำให้มันระบายอากาศได้ดีนั่นเองนะครับซักแล้วมันก็แห้งไวผ้าก็ยืดหยุ่นได้ดีมีแถบสะท้อนแสงตรงนี้ให้สำหรับคนที่แบบบางทีใส่ปั่นจักรยานหรือว่าออกนอกสถานที่อะไรแบบนี้นะกลางคืนอะไรเงี้ยครับจะมีแถบสะท้อนแสงตรงแขนให้นะครับเสื้อจะมีเป็นเย็บตะเข็บมาตรงนี้นะครับตรงร่องหัวไหล่หน้าอกนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ด้านหลังก็มีเย็บตั้งแต่ตรงบ่าลงไปนะครับตรงบ่าลงไปถึงมาเข้าตรงร่องแขนนะครับคือทรงมันสวยดีแล้วก็ผ้าดีด้วยนะตัวหนึ่งอ่ะทุกคนไม่ถึงร้อยประมาณ 70-80 บาทเท่านั้นเองเห็นมันถูกดีแล้วก็มันสวยดีนะครับใส่แล้วทรงเอิมก็สวยดีแต่ว่ามันต้องคนออกกำลังหน่อยนะถึงจะใส่แล้วออกมาแบบดูสวยเพราะมันต้องเห็นหน้าอกประมาณนี้ก็มาแนะนำกันสั้นๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะใครที่กำลังมองหาเสื้อใส่อยู่บ้านสบายๆนะครับหรือว่าคนที่ออกกำลังอยากจะใส่เสื้อที่มันแบบฟิต lean แบบอยากจะฟิตโชว์หน้าอกโชว์หัวไหล่อะไรแบบนี้หน่อยนะก็พอได้แหละทรงมันก็สวยดีไม่ได้ถึงขั้นแบบมันไม่ได้อึดอัดหรือว่าใส่แล้วมันเป็นแหนมไปย่นอะไรขนาดนั้นนะถ้าเกิดเราออกกำลังกายแล้วนะมันก็ที่กล้าที่จะใส่เสื้อผ้าได้หน่อยหนึ่งนะครับสวยดีนะผ้าดีด้วยนะครับเดี๋ยวว่าจะสั่งมาอีกเดี๋ยวลองสั่งมาอีกดูอันนี้ที่ผมใส่อย่างที่ผมบอกนะผมสั่ง 2XL มานะครับ เนี่ยใส่มันก็จะกำลังดีเลยเห็นไหมมันจะฟิตพอดีนะครับยังมีร่องๆหน่อยนึงเลยมันไม่ได้ถึงกับรัดขนาดนั้นมากมันจะมีร่องตรงนี้โผล่มาหน่อยหนึ่งนะครับจะมีอยู่หลายสีจะมีเป็นเทาเข้มตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเทาเข้มนะเป็นลายแบบนี้นะครับจะเหมือนกับแบบไอ้นี่หน่อยหนึ่งเขาเรียกเหมือน top dye อ่ะเป็นเทาเข้มมีดำมีเทาอ่อนนะครับประมาณเนี้ยสีออกโทนๆแบบเข้มๆเทาๆขาวๆเทาอ่อนสีดำสีขาวมีสีน้ำเงินมั้งลองดูแล้วกันลองก็ไปเลือกดูแล้วก็ไปเลือกไซส์กันดูนะครับแต่อย่างที่บอกว่าคือใส่แล้วก็จะเป็นเสื้อที่ออกแบบทรงมันจะฟิตหน้าอกกับฟิตหัวไหล่ฟิตแขนสักนิดหนึ่งนะครับผมแขนจะสั้นๆเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นทรงทิ้งลงมาไม่ได้รัดตรงท้องมากนะตรงช่วงท้องช่วงล่างตรงพุงนี้ก็จะแบบปล่อยๆหน่อยนะครับประมาณนี้สวยดีนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมใครสนใจก็เดี๋ยวตามลิงก์ไปแล้วกันนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ